ผมไม่ได้มองว่าหุ้นลงไปลึกเพราะจริงๆมันบวกนะวันนี้แต่มันไม่ได้บวกแบบมีแรงแล้วก็วันนี้มันอยู่ในโหมดที่คนน่ะยังจับตาดูการเมืองเป็นหลักเลยใช้คำว่าอย่างนี้แล้วก็เรื่องเฟดจะเป็นรองแต่ถ้าตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นอกเนี่ยเขาก็จับตาเรื่องเฟดเป็นหลักถูกไหมภาพใหญ่ดีกว่า มันมันยังมีแรงกด สองเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมคิด
ค่ะ
อืม
ว่าตลาดมันก็คงไม่ไปไหนไม่ได้อะตอนนี้ผมว่าปัจจัยภายในเนี่ยไม่เอื้อนะฮะแล้วก็เอ่อหลายๆ
ค่ะ
sector เนี่ยที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศแล้วกันนะผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันเอ่อ เอ่อมันยังไม่มีเอ่อมีไม่มีบวกเข้ามาเด่นชัดดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อท่องเที่ยวเรื่องการ
ค่ะ
commerce อะไรเงี้ยคือผมผมยังคิดว่าพวกนี้ดีนะแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยหรอกเพราะว่า มันยังไม่ได้มีปัจจัยเด่นๆอะไรเข้ามาไง เออผมคิดว่าแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังกลัวเรื่องการเมืองอยู่พอสมมากพอสมควรแล้วก็เอ่อยังมีปัจจัยเรื่องของเฟดอีกที่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมคนก็ยังจับตาดูเรื่องของเงินเฟ้ออยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอาง่ายๆว่าโฟลว์ก็ยังไม่ได้เข้านะฮะในเชิงต่างประเทศนะ
อืม
เอ่อส่วนวันนี้จริงๆต่างประเทศไม่ได้ขายเยอะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นผู้ตัวช่วยอะไรนะถ้าไม่ใช่เป็นตัวฉุดนะ ส่วน เอ่อกองทุนวันนี้ซื้อเยอะหน่อยแต่ผมว่ากองทุนก็เข้าๆออกๆอ่ะคงจะไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะเพราะฉะนั้นโดยโดยบริบทสรุปแล้วว่าผมคิดว่าวันนี้เราตอนนี้เราอาจจะต้องไปดูหุ้นตัว ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อต่างประเทศข้างนอกมากกว่าหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยเอาพูดอย่างนี้ก็ได้ผมไม่ได้มองว่าหุ้นลงไปลึกเพราะจริงๆมันบวกนะวันนี้แต่มันไม่ได้บวกแบบมีแรงแล้วก็วันนี้มันอยู่ในโหมดที่คนน่ะยังจับตาดูการเมืองเป็นหลักเลยใช้คำว่าอย่างนี้แล้วก็เรื่องเฟดจะเป็นรองแต่ถ้าตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นอกเนี่ยเขาก็จับตาเรื่องเฟดเป็นหลักถูกไหมภาพใหญ่ดีกว่ามันมันยังมีแรงกด สองเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมคิด
ค่ะ
อืม
ว่าตลาดมันก็คงไม่ไปไหนไม่ได้อะ ผมว่า
อืม
อืม
พันสี่ร้อยกว่ามันก็วนไปวนมาเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าวันนี้บวกหกแล้วมันจะดูดีนะมันก็มันบวกหกด้วยสามหมื่นล้านนี่มัน <laughs> มันไม่มีนัยยะ
ใช่ใช่ไม่มีนัยยะ
อืมค่ะ
เอาแล้ว
ค่ะ
ทั้งลงทั้งขึ้นด้วยถ้าสามหมื่นล้านบวกลบเนี่ยไม่ไม่มีนัยยะหรอก
ว่ามันมีนัยยะ เออมันมันน้อยมากเพราะฉะนั้นจริงๆผมกำลังจะบอกว่ามันควรจะเราคงจะต้องมานั่งดูว่าหุ้นที่เอ่ออิงกับปัจจัยภายนอกแล้วก็ไม่ได้อิงกับปัจจัยการเมืองดีกว่าใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
เอ่ออย่างตัวแรกเนี่ยผมผมก็คิดว่า น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มน้ำมัน เพราะตอนนี้น้ำมันเนี่ยอดีตมาจะแปดสิบแล้วนะเบรนท์น่ะ
ครับ อืม
อืม
จากเจ็ดสิบเอ็ดนะ แป๊บเดียวนี่เจ็ดสิบแปดกว่าแล้วนะแล้วก็ตัวแรกแน่นอนผมผมยังมองที่ตัวสผนะผมว่ามันมีโอกาสจะเป็นรอบใหญ่ ตัวแรก นะเพราะว่าผมคิดว่ากะน้ำมันน่าจะไปถึงแปดสิบห้าเนี่ยผม
ครับ
มาในเดือนหน้าเนี่ย
อืม
ซึ่งจะมีนัยยะทำให้กำไรสผแล้วเท่าที่ดูเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ย volume ก็ดีกว่าคาด หมายถึง volume การผลิตนะฮะก็ดีกว่าคาดด้วยนะครับ ราคาน้ำมันก็ดีขึ้นมาเยอะเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ เอ่อหลบภัยแล้วก็อาจจะได้กำไรในระยะสั้นแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับเอ่อ เอ่ออันนี้ก็เป็นตัวแรกนะที่ผมมอง ตัวที่สองที่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปดูดูกันนะ ก็คืออาจจะเป็นกลุ่ม ผมใช้คำว่ากลุ่ม กลุ่มเอ่อปั๊มบางบางตัวแล้วกันคืออย่างนี้ฮะ ตอนนี้ปั๊มเนี่ยมันลงมาหนักมากเลยหลายหลายตัวนะ
พี่หมูปั๊มมันก็มี โอ อาร์ มี พี ที จี มี ซัสโก้ ปั๊ม เอสโซอ่ะ
คืออย่างนี้ครับ อ่า ผมอยาก ผมผมมองอย่างนี้ โอ อาร์ กับ พี ที จี แล้วกันนะ ผมเปรียบเทียบ เอสโซ นี่คงพูดไม่ได้อะเพราะว่า
อ่าอ่า
เอสโซ มันมันถูกซื้ออยู่ใช่ไหม
กำลังจะ tender ใช่ใช่กำลังจะ tender
อ่ามันก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าบาทบวกลบนี่แหละวนไปวนมาเนี่ยมันคงไม่ได้ไปไหนอ่ะ
มีบางคนคำนวณว่าอาจจะถึงสิบนะพี่หมูเป็นไปได้ไหม
เฮ้ยจริงๆผมเคยพูดนะถึงสิบถ้าคุณเอกถ้าใครติดตามผมเมื่อหลายหลายเดือนก่อนนะผมพูดนะว่ามันน่าจะสิบบาทนะ
อ่า เออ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 
เออเพราะฉะนั้นจริงๆอ่าตัวหนึ่งที่คุณซื้อแล้วคุณอาจจะอุ่นใจหน่อยนะเออเออผมก็คิดว่าเอสโซนะเพราะว่ายังไงเนี่ย ดีลนี้มันผ่านอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองคือมันจะรอปัจจัยสุดท้ายก็คือกำไรของไตรมาสที่สองจะออกมา
อืม
แล้วเขาก็จะมาบวกบวกลบกับห้าหมื่นห้าพันล้าน แล้วมันก็จะออกมาเป็นราคาหุ้น ซึ่งผมคิดว่าราคาหุ้นมันน่าจะออกมา อย่างที่คุณเอกพูดอะเกือบเกือบสิบบาทนะ ดังนั้นเนี่ย
แล้วกำไรไตรมาสสองน่าจะออกมาดีถูกไหมพี่หมู
ก็ใช้ได้อะเออก็ดีอะเพราะฉะนั้น
ถ้าถ้าออกมาไม่ได้เลวร้ายเนี่ยมันแปไอ้เก้าบาทแก่ๆมันก็น่าจะกลายเป็นสักสิบบาทสิบบาทวันก่อนมันสตาร์ทที่ใกล้ๆเก้าบาทหนึ่งบาทก็สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆนะเยอะนะ
ใช่
อืมอืม
ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็น sure bet อ่ะ คือแล้วคุณก็ไม่ต้องรอนาน
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันใกล้จะจบดีลแล้ว